สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ มาดูมอเตอร์ไซค์ห้างค่ะเพื่อนๆ มอเตอร์ไซค์ห้างที่บ้านนะคะ
그댄 그대일 수 밖에
จอดไว้นานไม่ติดเลยค่ะ
없는
ห้างแล้วเก่าแล้วนะคะ
그 런
รุ่นเก่ามากแล้วนะคะ
아름다움이 있어 요.
ก็เลย เอามาซ่อมนะคะ แฟนก็จะเอามาซ่อมนะคะ
늦 지
ว่าจะซ่อมได้ไหมจะติดไหม
않 았 어 요. 하지만 그런 표정은
มอเตอร์ไซค์ห้างก็
바뀌 었으 면
ที่ดัดแปลงเอามาทำเป็น
해 요.
พ่วงข้างนะคะ
언제까지나 함께
แต่ตอนนี้มันห้างแล้วเพื่อนๆ
웃 을 수 없겠
ก็ไม่ได้ติด
지 만
นานหลายวันก็ไม่ติดเลย ไม่ได้สตาร์ทเครื่องไว้มันก็ไม่ติดเลยนะคะ
르는 대로 그렇게 가다가
ทีนี้ก็จะเอามาซ่อมไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะ
싶어지면
อันนี้ทำอะไร
멈춰라 하늘을 보 라.
ใส่ขาตั้งเหรอ ใส่ขาตั้งนะคะ เพราะว่ารถอันนี้มัน
아 주 하던 구 름이 지켜줄 거야.
ออกสูงนะคะ
넉넉해질 때까지 조금은 아쉽게.
ใส่หัวไฟด้วยช่าง มองไม่เห็นเหรอ ใส่ไฟหัวด้วยนะ จะติดไหมเนาะ ซ่อมไม่ได้ก็ต้องไปหาช่างนะคะ ช่างก็ได้นะ มันเป็นพ่วงข้างนะคะทุกท่าน แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปใช้อะไรเนาะมันไม่
고 개를 떨 구 었 나 요?
ได้สตาร์ทรถนะคะ มันก็เลยไม่ติดนะคะ
아직 오늘인데 눈물은 감추지 말아요. 금방 마를 테 니.
ดูเขาใส่ขาตั้ง
하지만 그런 표정은 바 뀌 었으 면
ขาตั้งก็ทำเองนะคะรุ่นนี้
해 요.
ไม่มีขายใช่ไหม
언 제 까 지나 함께 웃 을 수
ทำเองนะคะ ตัดเหล็กแล้วก็มาเชื่อมทำเองนะ
없겠
ขาตั้งรุ่นนี้นะคะ
지 만 마음 이 일 렁이 는 대 로
มันสูง รถมันสูงนะคะ เห็นน้ำมันนะเห็นน้ำมันไหล
그렇게 가다가
ไม่ได้ใช้นานแล้วล่ะ
쉬고 싶 어 지 면
นานหลายเดือนแล้วนะคะ ตอนแรกมันก็ติดอยู่
멈춰라 하늘을 보 라.
พอเราไม่ได้ใช้มันก็เลยไม่ติดเลยค่ะ
아주 안 구름
ถ้ามีรถถ้าไม่สตาร์ทมันก็จะไม่ติดเนาะไม่ว่ารถ
지켜줄 거야.
รุ่นไหนนะคะ มันต้องสตาร์ททุกวันเนาะแต่อันนี้มันสตาร์ทยากนะคะ
넉 넉 해 질 때까지
มันเป็นรถ กระเทยค่ะเพื่อนๆเป็นรถกระเทยนะคะสมัยก่อนนู้นนะคะ
조금은 아 쉽 게.
มันก็นานแล้วหลายปีดีดักแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ฮอนด้านะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วนะคะรถเก่ารุ่นเก่าตกรุ่นแล้ว มันขับยากนะคะรถกระเทยเนาะ ก็ลองมาทำดูนะคะว่าจะติดไหมนะคะ อุปกรณ์นะอุปกรณ์นู้นนะคะอุปกรณ์ มอเตอร์ไซค์ห้าง จะใส่ได้ไหม ขาตั้งนะคะ ลองทำดูก่อน จะใส่ได้ไหมเนาะ เมื่อกี้สตาร์ทก็ไม่ติดใช่ไหม
ติดแล้วดับ
ติดแล้วดับเหรอ ต้องไปให้ที่ร้านเหรอ จะไปยังไงล่ะ ให้ร้านมาเอาสิ โทรให้ร้านมาเอา ร้านเขามาเอาเลย ถ้าเราทำเองไม่ได้เราก็ต้องไปหาช่างนะคะหมดปัญญาก็ต้องไปหาช่างเสียตังค์นะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร มากมายนะคะคันนี้ก็จอดไว้เฉยๆไม่ได้ไปลากอะไร เพราะว่าคนใช้ก็ไปอยู่ที่โรงเรียนนะคะส่วนมากก็ไปอยู่ที่โรงเรียนก็ไม่ได้ ค่อยใช้ไม่ได้ขับ ทำมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง พ่วงข้างก็ทำเองออกเองนะคะทำเองหมดทุกอย่างเลย แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่แหละมันขับยากนะคะ มันเป็นรุ่นกระเทยมันขับยาก เราก็ขับไม่ค่อยได้ รถมันเสียศูนย์หมดแล้วนะคะ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง แต่แม่นะแม่ชอบนั่งนะคะเวลาไปไหนใกล้ๆก็จะ พาแม่นั่งไปนะแม่ก็ขึ้นง่ายนะแม่ก็ชอบ ตอนนี้มันพังแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะเสียเงินเท่าไหร่นะไปให้ช่างนะคะ ให้ช่างดูเนาะ ห้างจริงๆนะคะห้างจริงๆเก่าจริงๆสมัยก่อนนู้นซื้อก็แพงนะคะหลายปีแล้วซื้อใหม่ๆมันก็แพงนะคะรุ่นนี้ เดี๋ยวนี้ตกรุ่นหมดแล้วรถ ยี่ห้อใหม่ๆนะคะ รถรุ่นใหม่ๆก็เข้ามาแทนที่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ โดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะก็ฝากเพื่อนๆดูคลิปนะคะ ดูคลิปให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ